โอ้ย หลายอยู่เด้นี่ พี่น้องเบิ่งอันนี้ อันนี้แฮงหลายพี่น้อง เห็นบ่ครับ นั่นละ สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับช่องแป๊ปซี่ อีสานต่างถิ่นครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อกันอีกแล้ว พาพี่น้องมาใส่ไซกุ้งครับ บ่ได้กินโดนแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับหม่องที่ใส่เฮา โอ้ย ก็สิมีเสียงเพลงนี่เด้อครับ ข้างบ้านเพิ่นเปิดเพลง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ นี่แหละครับ ซอยใส่ข้างบ้านเฮานี่แหละครับ เอา ผมสิปิดก่อนครับ ก็จะไอ้เพลงมันมีลิขสิทธิ์ สิเข้าบ่ได้ โอเคครับผม ครับพี่น้อง นี่ก็บรรยากาศที่เฮาใส่มาครับ ผู้เดียวครับ บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับพี่น้อง ถึงเขาเจ้าเปิดเพลงพร้อมครับ นี่ครับ บ้านน้อยเฮา ตอนนี้เฮาใส่แล้วแล้วครับ 15 หลังครับพี่น้อง ไป ผมพามาเบิ่ง อู้ย หญ้าขนถืกแขนไข่ครับพี่น้อง นี่ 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 นี่พี่น้องเห็นปะ นี่แหละครับ เหยื่อหัวอาหารปลาดุกครับพี่น้อง ไป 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 พาไปเบิ่ง นี่หลังหนึ่ง <coughs> ใส่ละอีกหลังหนึ่งพี่น้อง <coughs> ใส่แล้วก็จำบ่ได้ ผมเอาหอยเชอรี่มาปล่อยอยู่สาครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ เริ่มที่สิ <coughs> เห็นไข่มันหลายแล้วครับ จักหน่อยเฮาก็น่าสิได้ก้อยครับพี่น้อง โอ้ ตั้งกี่มันหลายแฮง บัดนี้หายากแล้วครับ เอา นี่ครับหลังหนึ่งครับพี่น้อง นี่ครับ เฮาก็สิใส่ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่ครับ ผมสิบ่พาไปเบิ่งสู่หลังเด้อครับพี่น้อง แต่ว่ามื้อแลง ผมสิพามาเบิ่งประมาณดึกๆครับ มาเบิ่งว่ากุ้งอ่ะ มันเข้าแนวดักเฮาน่ะ มันเป็นแนวใด มันสิเข้าอยู่ทางในมากินเหยื่อเป็นแนวใด ตามันสิยุบยับยุบยับ เอา ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งตอนนั้นเนาะพี่น้องเนาะ เอา ตอนแลงๆครับ บรรยากาศบ้านน้องน้อยเฮาครับ ก็สิเป็นทุ่งนาประมาณนี้ นี่ครับผม ประมาณนี้ครับ นี่ครับ ก็สิมีเสาโอกาส นี่ครับ โอ้โหว่าเสาอหยังเขาครับพี่น้อง ห่างจากบ้านผมประมาณ800 เมตรเนี่ยครับพี่น้อง นี่ครับ เอามาติดตามกันครับตอนกลางคืนสิพามาถ่ายเบิงกุ้งเขาในแนวดักเขาครับ โอเคครับพี่น้องติดตามไปเบิ่งนำกันครับไผสิวาหยัง ครับพี่น้องพามาเบิง ตากุ้งอยู่ในนี่ครับ เห็นอยู่พี่น้อง นั่น เห็นปะ นั่น นั่น เห็นไหมพี่น้องแล่นเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่ มันเข้ามาในบังครับพี่น้อง ไปพาไปเบิ่งอันอื่นกันเทียมันไหลกว่านี้ครับพี่น้อง ติดตามไปเบิ่งนำกันครับผม พี่น้องเบิ่งอันนี้ อันนี้ข้างหลายพี่น้อง เห็นไหมครับ นั่นแหละครับมันกำลัง นั่นครับอยู่ในบังเนี่ยครับพี่น้อง เห็นไหม ลุยลายลุยลายยินพี่น้อง เอาตามรุ่นไปเบิ่งนำกันครับว่ามื้อเช้าสีหมานหลายปันใดครับผม สำหรับมื้อนี้ให้มีการพักผ่อนที่ดีนะครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับอยู่กับสองแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับกับบรรยากาศตอนเช้าๆครับพี่น้อง มื้อนี้อากาศค่อนข้างครึ้มครับ มื้อนี้สิพาพี่น้องมายาม กุ้งครับพี่น้องเอา ที่ใส่ไว้เมื่อคืนนี่แหละครับฝากพี่น้องติดตามไปนำกันได้ครับนี่นะครับใส่อยู่คลองบ้านหน่อยเขานี่ครับพี่น้องเอาติดตามไปนำกันนะครับผม มาครับพี่น้องหลังแรกของเขาครับ ท้ายผู้เดียวครับพี่น้องกะสีงืองักแน่เด้อครับ เอา รุ่นเบิ่งนำกันว่าสิหมานบ่หมานครับพี่น้องนี่ครับ อิบ อึบ อ้าว ก็ถือว่าโอเคครับ เราเห็นปะ ดี โอเคเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ เอาวางไว้นี่ก่อนครับ ไปต่อครับ อากาศครึมๆครับ ไปต่อหลังที่สองเลยครับ ตาผมฟางหูกล่องบ่โฟกัสบุพี่น้อง นี่หลังนึง อู้ป่าบุก เอา อึบลุด หลังนี้ใส่เลิกครับ ลองเบิ่ง โอ้ยบ่เป็นออกบ่ดอกพี่น้อง เอา กะ ถือว่าได้อยู่นะพี่น้องพี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ แต่บ่หลาย ครับพี่น้อง เอา โอเคเดี๋ยวผมว่าเนาะ ไป หลังที่ 3ครับผม หลังที่3หลังที่3เลยครับ นี่ครับหลังที่3พี่น้องอึ๊บ อ้ายก็สิลำบากแน่จักหน่อยเด้อครับ หลังนี้ หลายครับพี่น้อง พัว โอ้คักคักคักพี่น้อง หลาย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  เบิ่งกันชัดๆครับ ไปต่อครับพี่น้องไปต่อ ไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อน โอ้ยจำได้บ่บุพี่น้องว่าบางใดเนี่ย ไปขึ้นพี่ก่อน มันหกหญ้านี่ ปลูกไว้ให้ควายได้นี่ครับ บ่แม่นว่าเจ้าของบ้านขี้คร้านได้พี่น้อง วันอาทิตย์นี่แหละว่าสิตัดให้มันครับ เฮ้ยล่ะเฮ้ยล่ะ เฮ้ยนี่หลังนึงครับ อึ๊บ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 นี่ โอ้หลังนี้เพียบครับพี่น้องคิดว่า ปุดอ่ะหัวรับสาบอยู่อึ๊บ อึ๊บอึ๊บอย่าตกน้ำเด้อ ไปเบิ่งน้ำกัน โอ้ย โอ้บ่หลายครับพี่น้องบ่หลายมันหลอกตาครับ เอา ก็ถือว่าผ่านครับผมไปต่อครับ ไปต่อไม่ใช่ไปแตนเอาขึ้นมาพี่ครับพี่น้อง อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไปไป ต่อไปต่อไปต่อ หลังที่เท่าใดละบุตรอ่ะ แม่นบ่นี่ หลงหลงลืมลืมเลยพี่น้อง นานว่าเราตัว ว่ามันสิลืม ต่อไปต่อครับ ตายตายตายลงมองมาเนี่ย มันลงมองแล้วครับพี่น้อง ยังไง โอ้มีอยู่นี่ โอ้พี่ ขึ้นพี่รถนั่งยากพี่น้อง นี่ก็รออยู่นี่ ครบปะเนาะงานนี่เนาะ เอานี่ครับผมอึ๊บ ไป อากาศมันร้อนได้บ่พี่น้องบ่ค่อยมันปานใด แต่ว่าก็ผ่านอยู่ดอก โอ้ยกุ้งขี้ข้านอ้าวเต้นแน่เต้นโซแน่ก็ถือว่าโอเคครับ คือเฮาใส่เงียหน่อยก็ได้บุพี่น้อง เงียมันเบิดแล้วมันบ่เข้าก็ได้บุ เป็นไปได้เด้เงียเบิดสุหลังได้นี่พี่น้อง ไปต่อไปต่อ นี่บักแข้งเฮาพี่น้อง บักแข้งต้นน้อยเฮาแต่ว่าหมากดกได้ครับ ไปต่อไปต่อ ได้ยินเสียงนกบ่พี่น้อง อึ๊บ อึ๊บ อ้าย ไอ้เงี้ยเบิดสู่หลังเลยครับ ดีเขาบ่ได้เรียกพี่น้อง โอ้ นี่หลายอยู่ดิพี่น้อง โอเค โอเค ไปไปไป ต่อครับไปต่อ ปวดปวดมันห้อง ไปต่อไปต่อครับ อึบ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  นี่โอ้อึบอึบ เฮ้ยตกน้ำใช่ละ โอ้ โอเคครับบ่ถือว่าได้หลาย แต่กับพานนะครับ อาจจะเป็นเพราะเงี้ยเขาเบิดครับเงี้ยเบิดสุหลังเลยครับ นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศมันครึ้มครับ โอเคครับผม เก็บกันครับเอา ติดตามไปเบิ่งน้ำกันครับ ไปต่อครับพี่น้องไปต่อ ไก่กับขันพ่อไก่ครับ เอกอีเอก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  โอ้ย หลังนึงครับหลังนึง อึบอึบอึบ ว่าแต่โทรศัพท์อย่าตกน้ำเด้ออึบ อึบเอ้ยโบตัวนี้มันออกว่ะพี่น้อง นี่เห็นไหม โอ้ยมันออกเลยนี่ เหลือบ่หลายเลยครับ แต่ก็โอเคว่าเป็นยัง อย่างนี้ก่อนอย่างนี้ก่อน ไป ต่อครับไปต่อ ต่อ โอ้บ่อยู่ข้าวเดียวหกตึงได้พี่น้อง เห็นบ่นี่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ โอ้มันคุ้มออกไหม มันออกเลยนี่พี่น้อง นี่ มันเป็นยังมันเป็นยัง มันก็ยังเหลือให้เฮาอยู่เนาะเอา ก็โอเคล่ะครับมันเหลือให้เฮา มันก็ออกเลยวะ ไป ต่อครับไปต่อ มันออกครับพี่น้องมันออกมันเลยเหลือหน่อย เอา อันนี้ปิ้นไปทางนี้บาดนี่ โอ้ยเป็นแนวใดเนาะมาดิอึบปิ้นไปทางนี้อึบ อึบโอ้ยหลุดหลุด โอ้ย ออก โอ้หลังนี้ออก เหลือหน่อยๆพี่น้องมันออกเบิด มันออกไหมพี่น้อง โอ้ยเอาบ่เป็นหยัง ออกก็เอาซ้ำที่มันเหลือเนาะครับ บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง ใครจะว่าอะไร ต่อครับไปต่อ นี่วะนี่พี่น้อง โอ้ยตาย มองได้แน่เนาะบัดนี้เนาะ มีบ่เบิ่งก่อน ลงมองเลยเดี๋ยวนี้เลี้ยงของเลี้ยงพี่น้อง โอ้มี เหยียบตัวนี้เหยียบเหยียบ ตายตาย เกือบไปแล้ว นี่ นี่ครับ มองเห็นบ่ นี่ครับ พอได้อยากได้กินนะพี่น้องเนาะ เราบ่ได้หาไปคงไปขายดอก หาอยู่หากินเวลาเข้ามาบ้านหน่อยเขาครับ สไตล์ แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับพี่น้อง สโลแกน ไผสิว่าหยัง โอ้ของเคี้ยของเคี้ย ตื้อนี่หลังหนึ่ง เดี๋ยวประมาณ4หลังโอ้ครบครับพี่น้อง เหลือประมาณ4หลัง โอ้ย คุณหอยเชอรี่คุณมายังไง ปิดปากโตหอยเชอรี่สิไม่กินอาหารปลาดุกกับพี่น้อง หลายอยู่เด้นี่ พี่น้องเบิ่ง บักหอยเชอรี่ก็สิมากินอาหารปลาดุกโอ้ยเอากลับไป ไหวบ่ออกเลย เดี๋ยวก่อนเขามาเก็บก่อนพี่น้องเขาจะเอามันออก ไหวมันนี่เขาไปกินไหมพี่น้องเอาไว้นี่ก่อน อันนี้ก็ต้นกะเพราครับ ต้นเดียวกับพ่อกินครับพี่น้อง อันนี้ก็ไผ่หัว ไผ่หัวอีสานเนี่ยนี่ครับ รับใหญ่ นี่ดอกแคแดง พี่น้องได้ยินอยู่หันบ่แม่นเสียงฮ้อได้พี่น้อง เสียงเขาเจ้าพ่นปุ๋ยครับ พี่น้องหลังอึ๊บ นี่ พอได้ก่อยอยู่ผมมาเนาะพี่น้องเนาะ คักอยู่เลยนี่ พอได้ก่อยอยู่พอได้ก่อยอยู่ ไป ไปต่อไปต่อ เหลือสองหลัง เหลือสองหลังครับพี่น้อง นี่กล้วยหอมเนี่ยนี่ครับ สองหลังครับ เหลือสองหลัง ไปติดตามด้วยกัน ห่วย <coughs> ใส่ไว้เมื่อคืนนี่พี่น้อง หอยเชอรี่มาไข่ไว้เสยครับพี่น้อง โอ้ย แนวใดเฮาเอามันออกไป โอ้ย หลายร้อยเลยดิพี่น้อง เอาอยู่นี่ละ โอ้ย ตาย ตาย ลองมา โอ้ พี่น้องเบิ่งหอยเชอรี่มาไข่ใส่ด้ามมันนี่เสย เดี๋ยวมันก็บ่ตายหรอกพี่น้อง ไปต่อครับ หลังสุดท้าย หลังสุดท้ายครับ ขออภัยด้วยครับ ย่างยากจักหน่อย มื่นหญ้าครับพี่น้อง กล้องเลยสั่นแหน่จักหน่อย หลังสุดท้าย อึ๊บ ไอ้สัตว์ รัด รัด บ่ใคร่หมานนะพี่น้อง มื้อนี้บ่ใคร่หมานครับ เดี๋ยวสิไปเทให้เบิ่งว่ามันได้หน่อยแน่หลาย อ่ะ สำหรับมื้อนี้ก็ครบแล้วครับ 15 หลัง แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่น ขอจากไปด้วยภาพทุ่งนาครับ เดี๋ยวไปลุ้นนำกันว่ามันได้หน่อยได้หลายเด้อครับเด้อ โอเคครับผม นี่ครับพี่น้อง เดี๋ยวบัดนี้นี่เฮาสิมาเทพี่น้องถ้าเบิ่งนำกันนะครับว่า 15 หลังมันสิได้หน่อยได้หลายครับ เอาติดตามไปเบิ่งนำกันครับ ไผสิว่าหยัง นี่ครับพี่น้อง <coughs> 15 หลังเฮาครับ บ่ใคร่หมานปานใดครับมื้อนี้ครับพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง แต่ว่าก็พอได้ก้อยอยู่ว่าผมว่าเนาะ พี่น้องว่าจั่งใด โอเคอยู่เด้เนาะ เอาพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้ แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่น ขอลาไปกับภาพกุ้งเต้นในซามครับ เอา ขอบคุณพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ครับ ที่เข้ามารับชมและก็ติดตามแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่น ขอบคุณจากใจครับ คือกำลังใจที่ดีที่สุดของแป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นครับ สำหรับมื้อนี้แป๊ปซี่อีสานต่างถิ่นขอลาไปก่อนครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับพี่น้องครับผม